สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ID หลักนะครับหลังจากที่เปิดได้เดนจิเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็ boost level ไปถึง160แล้วนะ วันนี้จะมารีวิวกันอันดับแรกนะครับไปดูเกียร์ก่อนเลยเดนจิเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็จะใส่เกียร์ดาบคิคุจุมันจิเข้าไปโดนแน่นอน option เลือกต้าน skill ครับ ช่องกลางเกียร์มันเหลือ ชุดหน้ากาก action นะ อันนี้ปลอกแขนเดียนเน่ครับผม ลดแร่ เน้นลดแร่นะครับ option เลือกลดแร่ไปอีก พลังโจมตีตอนนี้4.5 ล้านเลือด99ล้านครับผม สายพลังนะครับตัวนี้เป็นสายพลังธาตุน้ำ มาดู skill กัน อย่ามายุ่ง กระโดด ขึ้นแล้วฟันศัตรูในวงกว้างด้วยเลื่อยยนต์โอ้โห หัวเลื่อยนั่นแหละ ปึ้งเลยใช่ไหมเคลื่อนย้ายไปยังกองทัพศัตรูนะครับยกเลิกอมตะอย่างต่อเนื่อง4วิโจมตีทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังด้วย damage 4,000% นะครับผม skill ที่2ไม่ได้ครับ อันนี้จะเป็น skill buff นะครับ buff ให้แก่พรรคพวกนะครับมีสร้าง barrier ในพื้นที่5วินะครับแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 500% เป็นเวลา7วิครับผม อันนี้ความสามารถนะครับเป็นความสามารถแบบกลุ่มถ้าเกิดว่าเราใส่โคลัมโบแก๊งนี้ลงไปอย่างน้อย2ตัวนะครับจะได้ buff พลังชีวิตนะครับ ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น2มันมีหมายเลข2แสดงว่าเพิ่มแร่ 1,000 ครับผม และความสามารถนี้ครับต่อต้าน พายุหิมะ ยิงน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ ก็เฟี้ยวอยู่ ผมจะไม่รีนะครับได้อันไหนผมเอาเลย เก็บตั๋วรีอันนี้ไว้ให้พวก เขาเรียกว่าอะไรนะแสงมืดดีกว่าแสงมืดเนี่ยมัน ต้องการค่าเฟี้ยวๆหน่อยโคลัมโบได้อันนี้ก็เล่นไปเลยครับ เอาละ ระยะโจมตี100ก็ยืนหน้าๆหน่อยแหละ หลบ skill 100นะครับต้าน skill 70นะตอนนี้นะครับผม แร่ธาตุเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ 2,410 ก็จะใส่เกียร์ลดแร่ลงไป ลดแร่3จุดเลยนะครับผม ไปดูในเกมครับ396ลงไปนี่ครับมา ทีมหนึ่ง เดี๋ยวดูแร่ในเกมนะครับอันนี้มันเป็น buff แบบว่าในเดือนอยู่นะครับ แร่ธาตุตอนนี้217นะครับ217ออกมา buff ครับมีสาวมาด้วยนี่ buff ครับเหมือนเป็นรูปราเมงวะ กระโดดฟันอุ้ย buff อีกแล้วครับ หัวเลื่อยครับนี่ skill อย่างเท่ครับผม แล้วก็หัวเลื่อยปะล่ะ แปลงร่างเป็นหัวเลื่อยปะล่ะลูก อย่างหัวเลื่อยแล้วครับปัง เอ้า ไอตัวกระโดดมันไปตีป้อมแล้วครับเรายังมาดูไอตัวแรกๆกันอยู่เลย โอ้โห มีมันสายโดดอ่ะมันก็เฟี้ยวแล้วครับ สายโดดสายโดดอีกสักรอบนึงอีกสักรอบนึง ด่านมันอ่อนไปป่าวะเอาแบบนี้เลยครับ นี่ 4 4 4เลยไหม ลองดูซิว่า ตัวเดียวมันจะไหวไหม เอาตึงๆหน่อยนะฮะ มันตัวเดียวเนี่ยจะไหวไหมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดนจิตัวเดียวไปเลยอุ้ย กระโดดกระโดดลงมาศัตรูยังไม่ตายนะครับ กระโดดลงมา กระโดดลงมาอุ้ยศัตรูมันอึดว่ะ monster มันอึดมากครับ แต่ก็ เน้นกระโดดนะ ศัตรูมันไม่ตุยก็ไม่เป็นไรหรอกแต่มันกระโดดไปตีป้อมได้ก็โอเคนะฮะ เฮ้ยมันกระโดดข้ามหัวไอ้เขียวไปนู่นแล้วครับไปหน้าป้อมแล้วครับ ต้องดูแบบจังหวะแบบนี้ครับผม เข้าไปลึกแล้วครับ ไอ้เขียวนี่ยังไม่ตุยอีก ยังเลยครับอึดจัดครับกระโดดข้ามหัวไอ้เขียวไปแล้วครับผม ไปหน้าป้อมแล้วฮะ โอ้ยไปหน้าป้อมแล้วครับผม อย่างตึงอุ้ยตีป้อมแล้วเริ่มตีป้อมแล้วครับไอ้เขียวนี่ก็อึดเกิน ตีลุมสกรรมยำป้อมเลยลูกโอเค ก็เฟี้ยวอยู่ กระโดดไป หัวเลื่อยตีเป็นวงกว้าง ก็ได้อยู่แล้วก็มันมีบัฟอมตะด้วยมันเลยไม่ตุย มันอึดมากนะครับไอหัวเลื่อยนี่นะ เรียกไอหัวเลื่อยซะแล้ว เดนจิ อึดมากอึดถึกทนจัดนะครับผม ตัวชนที่มีบัฟอมตะแบบนี้ก็เฟี้ยวอยู่ฮะกระโดดไกลเลยกระโดดเป็นกบเลยฮะหัวเลื่อย ไปดูใน PVP ไหม นี่นะ บนหน้าจอนี้สุดตึง สุดตึง ก่อนเข้าไปก็ดูเกียร์ของทีมพีอาร์ก่อนนิดนึงแล้วกันอะ บอสมืด ร็อก สล็อต ไก่ทอง ยม เดนจินะครับ คังุระ บากิ ลูเดียส และโอลิเวอร์ เล่น10ตัวนี้บนหน้าจอนะครับแล้วทีนี้นะครับ ผมเนี่ย ยังไม่มีเลยเกียร์อัปเกรดธาตุมืด เกียร์อัปเกรดธาตุแสง ไม่มีครับผม แล้วน้องๆบอกว่าพี่อาร์ตจะเปิดเกียร์ตอนไหน มี 7,000 แล้วทำไมไม่เปิดเดือนนี้โอ้โห ไม่เปิดนะลูกพี่อาร์ตยังไม่เปิดนะเดือนนี้มันเป็นดาบช่องหน้ามันไม่มีเกียร์อัปเกรดธาตุมืดอัปเกรดธาตุแสงเพราะฉะนั้น ผมตั้งใจไว้เปิดเดือน10นะครับสำหรับน้องๆนะครับที่เห็นพี่อาร์ตมี 7,000 แล้วทำไมไม่ยอมลั่น อันนี้รอนะรอเดือน10นะลูกนะ ไปครับ PVP บอสมืด อุ้ยก้อนมายองเนสครับผมอย่างตึง ผมเจอตัวบินทีไรผมเลยชอบสอยจริงๆเลย ไปเดี๋ยวไปสอยตัวบินกันครับ โจมตีกายตึงๆครับผม ความเร็วเคลื่อนที่บินเร็วซะด้วย อนาคตอยากจะใส่เกียร์แบบนี้มากเลย รอก่อนรอบินดุผมแม็กก่อน ไปครับสอยบินดุกัน ก็มาเลยครับบินดุ เชฟ เดนจิกระโดดเลยลูกกระโดดเป็นกบไปตีป้อมเลยนะลูกนะ กระโดดหัวเลื่อยไปตีป้อมเลยนะลูกนะ เดนจิผมไปไหนแล้ววะกดคูณ2อุ้ยบินดุมันจิกป้อมโคตรแรงเลยว่ะ เกือบแล้วกดอมตะไม่ทันเมื่อกี้บ้านระเบิดเลยเมื่อกี้ บินดุมันบินเร็วแล้วก็จิกป้อมแรงด้วยนะครับแต่พื้นดินเราแน่นกว่านะครับ นิดเดียวนิดเดียวลูก สวยงาม กดโล่ไม่ทันนี่ไปแล้วเมื่อกี้ คูณ2ไปแบบคูณ2เลยไหมล่ะ เล่นคูณ2ต้องมือไวนิดนึงนะครับผม เจอตัวบินอีกแล้วครับ อยากจะสอยจริงๆเลย เฮ้ยเขาไม่มีอัปเกรดธาตุมืดว่ะ เล่นเลย สอยบินครับผม ออโต้คูณ2 มาดิครับ เดนจิลูกบัฟให้เพื่อนอย่างนั้นแล้วก็กระโดดข้ามหัวเลยนะลูกนะ เฮ้ย มันบินมาแล้วครับ การบินทำงานดิลูก กดโล่ก่อนครับไม่ไหวไม่ไหว พี่อาร์ตกดโล่ก่อนละ เฮ้ยมันปิวแล้วครับ ตาเราพัดคืนบ้างแล้วทุกคนจับน้ำแข็งหน้าป้อมเอาละ ตีป้อมไปดี สวยงามสวยงาม ตัวตึงมาสามนะครับ ตัวตึงมาสาม ไปกันต่อบอสมืด ไม่มีอัพมืดครับ บาวร็อก โอเคไม่มีอัพแสง ลุยกันหน่อย มา เฮ้ยฝั่งเขามีเอเลนด้วยนะออกไปดูออกไปดู นี่นะครับ ฝั่งเขามีเอเลนกระโดดนะครับ ส่วนผมมี เดนจิกระโดด ศึกแห่งการกระโดดเดี๋ยวรู้เลย มา ศึกแห่งการโดดใครจะเป็นยอดนักโดดอันดับหนึ่งของโลก อันดับหนึ่งของโลกเชียวละพี่อาร์ต เฮ้ยเขาโดดมาแล้วว่า เดนจิเองก็โดดไปบ้างไงลูก ไม่ไหวว่ามันแรงยังวะ ลูกไฟอัดลงไปเลยครับ กดอมตะดิครับ มาดิครับ เอาคูณ2ออกก่อนเดี๋ยวไม่เห็นโดดเดนจิโดดเอ็งโดดต่ำยังวะ เดนจิไปโดดลูกกระโดดต่ำๆ เอเลนโดดโคตรสูงเลยครับผมเดนจิผมโดดตึ้ม ตึ้มกระโดดน้อยๆนะ กระโดดต่ำๆนะครับผม เอเลนกระโดดเท่กว่าวะมันแปลงร่างยักษ์แล้วมันโดดสูงมากเลย ตัวบินบินดุครับ โอ้ยเกียร์อะไรวะเนี่ย คาถาเวทรัศมีจันทรา สุดตึงฮะ เขาใส่เกียร์แบบนี้เหรอ เฮ้ย บินดุใส่เกียร์แปลกๆบอสมืด มีตัวบิน2ตัวครับ เฮ้ยมีเพื่อนมีเพื่อนเดนจิเหมือนกัน option ลบ skill เหรอลูก อันนี้ลดแร่อ๋อก็ได้อยู่มามีเพื่อนครับเจอเพื่อนเดนจิชน เดนจิชนเดนจิหน่อย เดนจิ แต่เราหัวเลื่อยนะครับ สอยตัวบิน มา เดี๋ยวรู้เลย เขามีเดนจิเรามีหัวเลื่อย <laughs> เอาดิเอาดิ กระโดดดิลูกเดนจิ ตูบินเขาใส่ก็ใส่เกียร์แปลกๆด้วยนะตูบินอ่ะ พัดไปก่อนพัดไปก่อนเสียวเสียวเหลือเกินเสียวเหลือเกิน ลูกไฟอัดลงไปครับยืนนิ่งๆไว้พวกเอง เดนจิโดดดิลูก โดดไปแล้วครับเดนจิผมโดดไปแล้วครับ โดดไปอีกแล้วครับโอ้โห เน้นๆช้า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 ๆกดอมตะครับสวยงามไปที หัวเลื่อยโดดไปลูกหัวเลื่อยเรา โอเคสวยงามครับ เรียบร้อย เอ็น ขนลุงหมดแล้ว ตัวตึงมาสาม ชนะ4รอบเลยครับผม มีตัวแบบว่า บัฟประจำเดือนของเขานะครับเดนจิมันก็จะโหดขึ้นนิดนึง เฟี้ยวๆครับผม ออก ถ้าได้มาเดือนนี้จับลงทีมมาเลยครับ เก่ง เดือนหน้าไม่รู้นะ <laughs> แร่อาจจะดีดขึ้นนิดหน่อยนะผม โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย